สวัสดีจ้ายายมาอีกแล้วดูดวงให้เหมือนเดิมจ้า คลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดปีระกานะคะยายจะดูรายปีให้ว่าจะประมาณไหนครึ่งปีหลังนี่จ้ะครึ่งปีหลังปี2565นี้โดยรวมโชคลาภเงินทอง เป็นอย่างไรบ้างจ้า จ้ะยายเริ่มดูให้เลยนะคะ จ้าจะประมาณไหนนะท่านที่เกิดปีระกา ก่อนชมคลิปยายหรือว่าชมคลิปจบช่วยกดติดตามให้ยายด้วยนะจ้ายายจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้าเพื่อนๆจ้าท่านที่เกิดปีระกาครึ่งปีหลังปี2565นี้ ดวงท่านก็ ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับประจำปีจ้ะสำหรับรายปี คือ โดยรวมแล้วคือปีระกาครึ่งปีหลังปี2565นี้จะได้ใช้เงินนะ มีคำพูดที่ไม่ค่อยดีเลยจากคนรอบข้างทำให้เราต้อง คิดต้องหนักอกหนักใจ นะเรื่องเงินทองก็ โชคลาภยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ก็มีรายจ่ายต้องจ่ายเรื่อยๆจ้ะ นะก็พอประคับประคองไปได้ค่ะแต่ก็ถือว่ายังไม่ค่อยดี นะคะเกือบแย่แต่ก็พอประคับพอแก้ปัญหาได้อยู่นะคะ นะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะปีนะคะท่านก็ไปดูวันดูราศีของเราอีกนะถ้าราศีของเราดีวันเราดีเราก็มาเฉลี่ยอาจจะอยู่ ปานกลางแต่ก็ไม่ได้แย่มากนะคะ แต่ยายดูวันนี้สำหรับท่านที่เกิดปีระกาก็ครึ่งปีหลังนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมีรายจ่ายให้เราต้องจ่ายเยอะแล้วก็มีคำพูดไม่ค่อยดีกับ คนใกล้ชิดพูด ให้เราต้องรำคาญอกรำคาญใจต้องคิดมากจ้ะนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะคนเรามันก็ปกติแล้วค่ะต้องเจอมีสุขมีทุกข์ปะปนกันไปจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามามันก็ไม่ใช่จ้ะ ก็มีเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแหละจ้ะ นะให้แต่เราคิดดีทำดีทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วทุกอย่างก็ จะดีจะผ่านไปได้จ้ะนะคะ คิดดีทำดีเข้าไว้จ้ะบุญเท่านั้นที่จะช่วยหนุนให้เราผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาไปได้จ้า นะคะยายก็พูดตามภาษายายนะจ้าเพื่อนๆนะยายก็ดูได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปของยายก็ อย่าลืมจะช่วยกดติดตามให้ยายด้วยยายจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้ะยายก็ดูให้พอเป็นแนวทางเล็กน้อยเพื่อนๆก็ไม่ต้องคิดมากจ้ะนะคะเราดูดวงเราก็ไม่ใช่ว่าจะมาฟังแต่ดวงแล้วเราก็ไปคิดมากไม่ทำอะไรไป หนักอกหนักใจถ้าดวงบอกว่าไม่ดีก็ไปคิด ไปปลื้มอกปลื้มใจไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะเราก็ทำหน้าที่ของเราไปปกติจ้ะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเราทำดีที่สุดแล้วไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวก็ผ่านไปเองนะคะเพื่อนๆยายก็คิดอย่างนั้นเนี่ยพูดตามภาษายายนะคะคิดดีทำดีก็จะได้ดีจ้านะคะ มีขึ้นมีลงก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะถ้าเราเป็นคนดีคิดดีทำดีสักอย่างลงก็ลงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีอะไรก็แก้ปัญหาผ่านพ้นไปได้จ้ะคนเรานะคะ จ้าก็ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆยายก็ดูให้ก็เป็นแนวทางเล็กน้อย นะจ๊ะท้ายนี้ยายก็ขออวยพรให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมทุกท่านทุกคนนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงจ้าสาธุสาธุสาธุจ้า